กูอยากรู้สึกกูพอเพียง กูสารภาพตรงนี้เลย กูเป็นคนไม่รู้จักพอ คือจริตกูไม่ใช่ กูไปดัดจริตเฉยๆ กูทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผัก อยากให้คนเห็น คือเราไม่ได้เป็นจริง ๆ เราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็น แล้วเราก็อยากจะเป็นแค่นั้นแหละ มึงมันไม่ง่ายเลย
สุดเป็นทฤษฎีที่ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติรองรับ จนกระทั่ง ยู เอ็น หรือสหประชาชาติได้มีการนำเอาทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของประเทศไทยไปเผยแพร่ทั่วโลกพร้อมทั้งมอบรางวัลเป็นระดับ โลกและก็ได้มีการประทานรางวัลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลรัชกาลที่เก้าของประเทศไทยจนเลืองชื่อระบือนามไปทั่วโลกและสร้างความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาร่วมประมาณหลายสิบปี เศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นทฤษฎีที่ ปูตินซึ่งเป็นผู้นำประเทศ รัสเซีย ได้มีการน้อมรับทฤษฎีนี้ไปเป็นทฤษฎีที่ใช้ในประเทศรัสเซียเช่นกัน
ยังคงเป็นประเด็นดราม่าร้อนที่สังคมต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง จากกรณีที่ Netflix ครับได้มีการโปรโมททอล์กโชว์เดี่ยว สเปเชียลซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของโน้สอุดมแต้พานิชครับ โดยตัดคลิปช่วงตอนที่โน้สอุดมครับได้พูดเหน็บแนมในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนทำเอาหลายคนต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย อย่างล่าสุดครับผู้ชมครับทางด้านดรมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ครับที่ขอเว้นวรรคทางการเมือง สู่การเป็นดาว ติ๊กต็อก ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า ความพอเพียงมันเริ่มต้นจากการที่เป็นคนไทยภายใต้ศาสนา มีธรรมาภิบาลในการทำเรื่องต่างๆ ที่ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ไปกู้หนี้ยืมสินจนเกินตัว จนทำให้ล้มละลาย ทั้งหมดเป็นศาสตร์ของความพอเพียง และความพอเพียงไม่ใช่ว่าจะรวยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าความพอเพียงจะจนไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเศรษฐีไม่ได้ ความพอเพียงคือมันอยู่ในกรอบของความมีคุณธรรมจริยธรรม นี่คือหลักของความพอเพียง เพราะฉะนั้นความพอเพียงภายใต้ศาสตร์ที่พระราชาเคยให้ไว้กับราษฎร และเศรษฐกิจพอเพียง เป็นทฤษฎีเป็นหลักวิชาการที่ทั่วโลกยอมรับ ขนาดปูตินผู้นำรัสเซียยังน้อมนำไปปฏิบัติใช้ในประเทศ
ความพอเพียงเนี่ย มันเริ่มต้นจากการที่เป็นคนไทย ภายใต้ศาสนาและขณะเดียวกันก็มีธรรมาภิบาลในการทำเรื่องต่างๆและขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ไม่ฟุ่มเฟือยและขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้อและขณะเดียวกันก็คือไม่ไปกู้หนี้ยืมสินจนเกินตัวแล้วทำให้ล้มละลายทั้งหมดเหล่านี้คือเป็นศาสตร์ของความพอเพียงและความพอเพียงไม่ใช่ว่ารวยไม่ได้และความพอเพียงไม่ใช่ว่าจะจนไม่ได้และความพอเพียงก็ไม่ใช่ว่าจะนะคะเป็นเศรษฐีไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันความพอเพียงเนี่ยมันคืออยู่ในกรอบของความมีจริยธรรมคุณธรรมนี่คือหลักของความพอเพียง เพราะฉะนั้นความพอเพียงภายใต้ศาสตร์ที่พระราชาเคยได้ให้ไว้ กับราษฎร จนกลายเป็นทฤษฎี และทฤษฎีแห่งความพอเพียงเป็นทฤษฎีที่สอนกันในชั้นมหาวิทยาลัยและเป็นทฤษฎีที่มีการขะเผยแพร่ไปทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดเป็นทฤษฎีที่ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติรองรับจนกระทั่ง ยู เอ็น หรือสหประชาชาติได้มีการนำเอาทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของประเทศไทยไปเผยแพร่ทั่วโลกพร้อมทั้งมอบรางวัลเป็นระดับ โลกและก็ได้มีการประทานรางวัลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลรัชกาลที่เก้าของประเทศไทยจนเลืองชื่อระบือนามไปทั่วโลกและสร้างความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาร่วมประมาณหลายสิบปี ตลอดอายุรัชกาลพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นทฤษฎีที่ ปูตินซึ่งเป็นผู้นำประเทศ รัสเซีย ได้มีการน้อมรับทฤษฎีนี้ไปเป็นทฤษฎีที่ใช้ในประเทศรัสเซียเช่นกันเพราะปูตินเป็นคนที่ เคารพในทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงและได้มาเสวนาแลกเปลี่ยนกับพระเจ้าอยู่หัวประเทศไทยและนอกจากนั้นเสวนาแลกเปลี่ยนกับผู้นำประเทศไทยหลายๆคนที่เข้าใจคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงจนกระทั่งเอาทฤษฎีนี้ไปเผยแพร่ในประเทศรัสเซียเพราะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไป งานนี้ครับก็ทำเอาแฟนคลับของดรมัลลิการวมไปถึงชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ